โอมชานติ ตระหนักรู้ ถึงสภาวะดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ ศาสนาที่แท้จริง ที่สมดุล บริสุทธิ์ มั่นคง อยู่กับสำนึกรู้ และอยู่ในสภาวะนี้ ที่ฉัน เป็นเช่นพระเจ้า นี่คือจุด ที่ฉันรู้สึกถึงความนิ่ง จุดของความนิ่ง จุดที่สมดุล จุดที่บริสุทธิ์ จุดที่เป็นแหล่งของคลังสมบัติทั้งหมด จุดของจิตใต้สำนึก สันสกา รอยประทับ จุด ที่หล่อเลี้ยง เมื่อตระหนักเช่นนี้ พลังงานจากจุด ก็จะส่งไปหล่อเลี้ยง ทุกการกระทำที่เป็นหยด ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกคำพูด และทุก การใช้ อวัยวะประสาทสัมผัส และทุกการกระทำที่เราใช้ประสาทสัมผัส ด้วยสภาวะนี้ เราจะอยู่เหนือร่าง อยู่เหนือโลก อยู่เหนือสันสกาเก่า บัญชีกรรมเก่า และเฝ้าแต่เป็นผู้สังเกตการที่ละวาง และเมื่อนั้น จึงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ อยู่ในจุด และพร้อมเสมอ ที่จะมีการกระทำ เพื่องานรับใช้ของพระเจ้า จงตระหนักรู้เสมอ ถึงสภาวะ ของการกระทำ ที่ได้รับพลังจากจุด ฉัน คือเครื่องมือ ผู้ดูแลผลประโยชน์ ในงานรับใช้ ที่ไม่มีขีดจำกัด งานรับใช้ ที่บริสุทธิ์ งานรับใช้ ที่มาจากพื้นฐาน ของการรับใช้ตนเอง และนี่คือ ความก้าวหน้า ที่มาในแต่ละขณะในทุกย่างก้าวในทุกการกระทำของเรา โอม ชานติ